สวัสดีครับแฟนๆชาว SF
สวัสดีครับ
ครับผมก็อยู่กับผมนะอมปอนแล้วก็ภูวินนะครับ
วันนี้เราสองคนก็อยู่กับหนังเรื่อง
The Marvels นะครับผมนี่
ผมอยากได้พลังวิเศษที่แบบชะลอเวลาหรือแบบหยุดเวลา เพราะเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่มีเวลาไม่พอ อยากได้เวลามากขึ้นอีกแล้วดีดนิ้วว่าแบบชะลอเวลาได้ หรือว่าทำให้เวลามันช้าลงได้
ส่วนผมอยากมีพลังแบบในฮีโร่ในมาเวลเลือก Quicksilver ดีกว่า คือมันเป็นพลังความเร็วใช่ไหมครับแล้วพอมันวิ่งอ่ะ จริงๆมันก็คล้ายๆกับการหยุดเวลานะ แต่ว่ามันจะมีความแบบเดินทางข้ามเวลาได้ไง ถ้าเกิดมันเร็วมากพอแบบเป็นความเร็วแสงเงี้ย ถ้าผมอยากแบบเดินทางไปอดีตหรือไปอนาคตผมก็ไปได้ ถ้าผมเร็วพออ่า
ขอฝากแฟนๆ SF ด้วยนะครับผมหนังเรื่อง The Marvels นะครับฉายแล้ววันนี้ที่ SF ทุกโรงภาพยนตร์ครับ
ต้องช่วยกันเรียงอายุจริง
อายุจริง
ของนักแสดงทั้งหมดที่เราเห็น
จากน้อยไปมาก
เมียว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 
ครับลิปตา เมียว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 
ใช่ไหมใช่เสียงนะขอตอบอ่าพีชขอตอบ
อ่าใช่ S F X ปอนด์ภูวิน